ระบบกำหนดสิทธิผู้ใช้งานเข้าไปที่ระบบกำหนดสิทธิผู้ใช้งานซึ่งจะประกอบไปด้วยเมนูกำหนดผู้ใช้งานของโรงเรียนและรายงานข้อมูลเมนูกำหนดผู้ใช้งานของโรงเรียนเป็นเมนูที่ผู้ดูแลระบบของโรงเรียนสามารถกำหนดสิทธิการเข้าถึงเมนูต่างๆได้ตามสิทธิการใช้งานของโรงเรียนเมื่อคลิกเข้าสู่เมนูระบบจะแสดงหน้าจอการค้นหาชื่อผู้ใช้งานระบบ ให้ระบุหรือเลือกข้อมูลที่ต้องการค้นหาเช่นชื่อผู้ใช้งานชื่อนามสกลุลจากนั้นคลิกปุ่มค้นหาระบบจะ,สะแสดงรายชื่อผู้ใช้งานระบบของโรงเรียนโดยแบ่งตามกลุ่มผู้ใช้งานระบบของโรงเรียนผู้ใช้งานสามารถเพิ่มผู้ใช้งานระบบได้โดยคลิกปุ่มเพิ่มผู้ใช้งานระบบให้กำหนดชื่อผู้ใช้งานระบบเลือกบุคลากร กำหนดรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านระบุอีเมลและเลือกกำหนดสิทธิก์การเข้าถึงเมนูต่างๆของผู้ใช้งานแต่ละท่านได้ตามที่ต้องการจากนั้นคลิกปุ่มบันทึกผู้ใช้งานระบบในกรณีที่ผู้ใช้งานของโรงเรียนลืมร,รหัสผ่านผู้ดูแลระบบของโรงเรียนสามารถรีเซ็ตรหัสผ่านให้ผู้ใช้งานของโรงเรียนได้ โดยคลิกปุ่ม r e s e ตรหัสผ่านจากนั้นคลิกปุ่ม r e s e ตรหัสผ่านและส่งเมลระบบจะทำการส่งรหัสผ่านใหม่ไปยังอีเมลที่ระบุไว้หากต้องการแก้ไขข้อมูลให้คลิกปุ่มแก้ไขหากดำเนินการแก้ไขเรียบร้อยแล้วให้คลิกปุ่มแก้ไขผู้ใช้งานระบบหากต้องการลบข้อมูลผู้ใช้งานระบบให้คลิกปุ่มลบข้อมูล ผู้ใช้งานที่ถูกลบข้อมูลจะไม่สามารถเข้าใช้ระบบงานทะเบียนได้หากต้องการพิมพรายงานข้อมูลผู้ใช้งานของโรงเรียนให้คลิกปุ่มพิมพ์ผู้ใช้งานระบบระบบจะแสดงข้อมูลผู้ใช้งานระบบและข้อมูลสิทธิ์การเข้าใช้งานระบบรายงานข้อมูลเมนูประวัติการใช้งานเป็นเมนูที่ผู้ใช้งานสามารถตรวจสอบประวัติการเข้าใช้งานระบบงานทะเบียนได้ เมื่อคลิกเข้าสู่เมนูระบบจะให้เลือกช่วงวันที่ใช้งานหรือระบุข้อมูลที่ต้องการค้นหาเพิ่มเติมเช่นการใช้งานรหัสผู้ใช้งาน IP ที่ใช้งานจากนั้นคลิกปุ่มค้นหาระบบจะแสะดงข้อมูลประวัติการใช้งานหากต้องการตรวจสอบรายละเอียดเพิ่มเติมให้ผู้ใช้งานคลิกปุ่มพิมพ์ประวัติการใช้งานระบบจะแสะดงประวัติการใช้งานทั้งหมดเช่น รหัสและชื่อผู้ใช้งานวันและเวลาการเข้าใช้งานล่าสดุดรวมถึง IP และเบราว์เซอร์ในการเข้าใช้งานหากมีข้อสงสยัยหรือต้องการสอบถามเพิ่มเติมสามารถติดต่อได้ที่ Line o p e n c h a t หรือหมายเลขโทรศัพท์02-281-6380และทางอีเมล l i g i t support o p e c g o go t h s